สวยแล้วเรา มาวิ่งรถวันแรกก็หาทำแล้วฉัน จะทำยังไงดีเนี่ย
นี่คุณ มาจ้องจ้องมองๆอะไรตรงนี้เนี่ย
คือฉันมัวแต่ดูเส้นทางในมือถืออะค่ะ ก็เลยขับรถมาเฉี่ยวโดนรถคันนี้ แต่ฉันกำลังรอเจ้าของรถอยู่นะคะ ฉันจะได้รับผิดชอบตรงนี้ค่ะ
นี่คุณกำลังจะไปทำงานเหรอ งั้นผมว่าคุณรีบไปเถอะ ก่อนที่เจ้าของรถจะมา
ไม่ได้อะค่ะ ฉันผิดฉันก็ต้องรับผิดชอบ
คุณจะรับผิดชอบไหวเหรอ รถคันนี้ราคาเป็นล้านเลยนะ ดูจากค่าซ่อมรถแล้วเนี่ย ก็คงจะหนักเอาการอยู่
จะให้ทำไงได้ล่ะคะ ฉันผิดอะ ต่อให้จ่ายทีเดียวไม่ได้อะ ฉันก็ต้องผ่อนจ่ายอยู่ดี โอ๊ยคิดไม่ออกเลยอะ คิดไม่ออกอะ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ขโมยหรือเปล่า
ฉันไม่ได้ขโมยนะคะ พอดีว่าฉันทำรถของคุณเสียหายอะค่ะ เป็นรอยตรงนี้ เดี๋ยวฉันรับผิดชอบให้นะคะ
แล้วคุณคิดว่าคนขับรถส่งของอย่างคุณเนี่ย จะจ่ายผมได้เท่าไหร่
แล้วฉันต้องจ่ายให้คุณประมาณเท่าไหร่เหรอคะ
โอ้โห แผลใหญ่มาก จ่ายมา สองหมื่นจบ
ฮะ
ไม่งั้นอ่ะ ผมจะแจ้งความนะ แต่บอกไว้ก่อนนะ ถ้าผมเรียกประกันมา ประกันอ่ะ เรียกคุณมากกว่าผมแน่
ทำไงดีเนี่ย นี่เป็นเงินที่ฉันเก็บทั้งเดือนเอาไว้จ่ายค่าหอ ทั้งหมด ห้าพัน บาท ฉันเอาให้คุณก่อนนะคะ แล้วที่เหลือฉันค่อยผ่อนจ่ายเดือนละ สามพัน ละกันค่ะ
ผ่อนเดือนละสามพันอ่ะ ห้าเดือนอ่ะ มันนานไปไหม โทรบอกแฟนเธอเดี๋ยวนี้เลย ให้แฟนเธออ่ะ โอนเงินมา
ฉันทั้งเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย อยู่หอคนเดียวไม่มีแฟนหรอกค่ะ
งั้นฉันมีวิธีช่วยหนูอยู่นะ เป็นทางลัดน่ะ ไม่ต้องผ่อนถึงห้าเดือนแล้ว
ทางทางลัดอะไรเหรอคะ
ก็ให้ฉันน่ะ ซ้อนมอเตอร์ไซค์เธอไปที่หอพักสิ เธออยู่คนเดียวไม่ใช่หรอ คิดดูดีๆนะ เนี่ย เป็นวิธีใช้หนี้ ที่เร็วที่สุดในโลกเลยนะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณ คืนนงคืนนี่อะไรก่อน
คุณเป็นใคร ถ้าไม่ใช่เรื่องของตัวเองอะ ก็อย่ามาเจอดีกว่า เจ็บตัวฟรีมาเยอะละไอ้พวกที่ยุ่งเรื่องชาวบ้านเนี่ย
ผมก็แค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่มีความรู้เรื่องการซ่อมรถนิดหน่อย อืม ดูแล้วอ่ะมันก็แค่ถลอกนิดหน่อยเอง แค่เอาเข้าคาแคร์ ล้างขัดสีก็คงหายแล้ว เต็มที่อ่ะ ให้ได้แค่สองพัน
อย่ามาสะเอะไม่เข้าเรื่อง อย่างมึงอ่ะ ก็คงมีความรู้แค่พวกรถไถ รถเกวียนที่ใช้ในนานู่นแหละ จะไปมีความรู้เรื่องรถยนต์ยุโรปแบบนี้ได้ยังไงวะ
ผมว่า คุณน่ะ รีบเอาเงินคืนน้องเขาดีกว่า แล้วก็ไปไกลๆซะ ก่อนที่ผมจะเปลี่ยนใจ
ทำอะไรวะ อย่าเข้ามาด้วย มึงจะทำอะไร กูเรียนคาราเต้มาแล้วเว้ย ว้าวว้าวว้าว ว้าวอู้เตียวปุ๊ด
คาราเต้เหรอ ไม่เคยดีใช่ไหม มา
ว้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออ เมื่อกี้กูแค่ผิดคิว เรียนคาราเต้สายดำมา รอบเนี้ยของจริง ว้าเฮ้ย
ฉันลืมบอกไป นอกจากฉันจะเป็นช่างซ่อมรถ เป็นชาวนาแล้ว ยังเคยเรียนมวยไทยอีกด้วย ถ้ายังไม่พอใจอ่ะ จะเอาอีกก็ได้นะ
เอ้ยไม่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 แล้วเออ
งั้นเอาเงินคืนมา
เออ
ยังอีก
เอาไปครับ
จะไปไหนก็ไปไป
คุณไปทำแบบนั้นกับเขาทำไมอะคะ เขาเป็นเจ้าของรถคันนี้ไม่ใช่เหรอ คุณเป็นเจ้าของรถคันนี้จริงเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นคุณก็เก็บเงินนี้ไว้เถอะค่ะ
ไม่ละครับ
เออเงินนี่มันไม่พอใช่ไหมคะ เออคุณช่วยรับเงินนี้ไว้ก่อนเถอะค่ะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือฉันขอทยอยผ่อนจ่ายให้นะคะ
ไม่เป็นไรครับ รถผมอ่ะมีประกันเคลมได้ เงินก้อนนี้คุณเอาไปจ่ายค่าหอคุณเถอะ มาเดี๋ยวผมช่วยยกรถให้
สมัยนี้ยังมีคนที่มีน้ำใจแบบคุณ ถือว่าฉันโชคดีมากเลย ขอบคุณมากนะคะ
ผมชื่อยอนนะครับ ผมเพิ่งย้ายมาเป็นปลัดอำเภอคนใหม่ที่นี่ คุณชื่อ
เอ่อปลัดอำเภอ ฉันชื่อแต้มค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันอีก